สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ความรู้สึกของเท้าที่ลอยขึ้นจากพื้นค่อนข้างแปลก แต่ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นกัน เพราะนี่เป็นครั้งแรกของหัวอีฮาว ในอีกทางด้านหนึ่ง มาเซียวเทาก็เริ่มช่วยเซียวเซียวบินแล้วเช่นกัน แม้ว่าจะมีเสียงกรีดร้องของเซียวเซียวดังขึ้นในอากาศก็ตาม ในการใช้อาวุธยานประเภทบินได้ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือต้องรวบรวมสมาธิ จากนั้นใช้พลังวิญญาณถ่ายเทไปยังแกนของอาวุธยานประเภทบินได้ เพื่อสร้างแรงขับดัน ซึ่งมีปุ่มไม่กี่ปุ่ม เพื่อใช้ควบคุมปีก แต่ปีกขนาดใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะบินได้เร็วเสมอไป เพราะมันถูกกำหนดจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสลม ตราบใดที่ผู้ใช้สามารถรักษาทิศทางและความเร็วได้ พวกเขาก็จะไม่ตกลงไป เนื่องจากหัวอีห่าวเป็นวิศวกรวิญญาณ การควบคุมอาวุธยานดังกล่าวจึงไม่ได้มีปัญหามากนัก และในตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือเรียนรู้วิธีการควบคุมอย่างสมดุล แต่ทว่าเขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เลยในเวลานี้ เพราะเขากำลังฟุ้งซ่านจากเสียงประหลาดในใจของหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมนและจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตซึ่งกำลังสนทนาการอยู่ในใจของเขา มนุษย์มีบางสิ่งเช่นนี้จริงๆ นี่คงเทียบเท่ากับการสวมปีกใช่หรือไม่ จักรพรรดินีน้ำแข็งถามด้วยความประหลาดใจ หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมนก็ตอบว่าเหตุผลที่มนุษย์สามารถครอบครองดินแดนนี้ได้ ไม่ใช่เพราะสัญญาณอย่างพวกเรานั้น สาเหตุหลักนั้นมาจากความแตกต่างกันด้านความคิดสร้างสรรค์ เมื่อตอนที่ข้าอยู่ในป่าหยาชิงโต ข้าเคยเห็นอาวุธยานที่ทรงพลังมากกว่านี้มาก่อน และอาวุธเหล่านั้น ก็น่ากลัวมากจริงๆ มากจนแม้แต่สัญญาณแสนปี ก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกมัน จักรพรรดินีน้ำแข็งก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวว่า ชีวิตของมนุษย์มีสีสันมากกว่าชีวิตของสัญญาณจริงๆ ข้ามีชีวิตอยู่เกือบสี่แสนปีแล้ว แต่ข้ากลับมีเพียงน้ำแข็งและหิมะเท่านั้นที่อยู่ในความทรงจำ หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมนก็รีบพูดปลอบนางว่า ตอนนี้มันแตกต่างจากเดิมแล้วไม่ใช่หรือ นี่ไม่ได้พิสูจน์ว่าเจ้าตัดสินใจถูกต้องแล้วงั้นหรือ เราได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเราดูเสี่ยวอี้หาวเติบโตขึ้น แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถช่วยเขาได้ เพราะหากทำได้ ข้าคิดว่าจะทำให้เขาแข็งแกร่งเร็วขึ้น จักรพรรดิน้ำแข็งถอนหายใจก่อนจะกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้นได้ก็คงจะดี ข้าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับจักรพรรดินีหิมะ สถานการณ์ของนางก็ไม่แตกต่างจากครั้งก่อนของข้ามากนัก อันที่จริงนางอาจอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายกว่าข้าด้วยซ้ำ ข้ากลัวว่านางจะไม่สามารถผ่านคอขวดต่อไปได้ หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมนก็ตอบว่า ทำไมเราไม่กลับไปพาจักรพรรดินีหิมะมาด้วยล่ะ จักรพรรดิน้ำแข็งก็พูดอย่างไม่พอใจว่าเจ้าอยากตายสินะ ข้าไม่ไปกับเจ้าหรอก อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าตัวเองสามารถเกลี้ยกล่อมนางได้ ในเวลานั้นหากไม่ใช่เพราะว่าเจ้าวางกับดักข้าและคุกคามการดำรงอยู่ของข้า เจ้าคิดว่าข้าจะเลือกเส้นทางที่ข้าไม่สามารถควบคุมได้หรือไง จักรพรรดินีหิมะสามารถควบคุมความปรารถนาของนางได้มากกว่าข้า และนางก็ยังเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของดินแดนเหนือสุด เป็นไปไม่ได้ที่นางจะเต็มใจอยู่ในสภาพเช่นนี้ ที่ซึ่งนางต้องพึ่งพามนุษย์เพื่อการอยู่รอด หนอนไหมน้ำแข็งเทมเมนหัวเราะและพูดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่ หากนางตกหลุมรักข้า นางอาจยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้ได้มาอยู่กับข้าก็เป็นไปได้ จักรพรรดินีหิมะก็กล่าวว่าเจ้าไม่อายบ้างหรือไง อย่าโทษข้าที่ไม่ได้บอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อตอนที่ราชาปีศาจหิมะไททันพยายามแสดงความรักต่อจักรพรรดินีหิมะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น กระดูกทั้งหมดในร่างกายของเขา รวมทั้งกระโหลกศีรษะก็ถูกนางบดขยี้ ซึ่งเขาใช้เวลากว่าพันปีในการฟื้นตัวเต็มที่ และนั่นเป็นเพราะจักรพรรดินีหิมะตัดสินใจที่จะไว้ชีวิตเขา เพราะสายเลือดของเทพน้ำแข็งที่เขามีอยู่ หากเจ้าอยากถูกจักรพรรดินีหิมะบดให้กลายเป็นน้ำผลไม้ เจ้าก็ควรอยู่ให้ไกลจากที่นี่ให้ได้เสียก่อน หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมนพูดอย่างหนักแน่นว่า อ้อ ข้าล้อเล่น แค่ล้อเล่นนา คนเดียวที่ข้ารักก็คือเจ้า ใครสนใจเกี่ยวกับจักรพรรดินีหิมะกันเล่า นางเป็นเพียงก้อนเมฆที่ลอยหายไปก็เท่านั้น แค่ก้อนเมฆที่ลอยหายไป จากกพรรดิน้ำแข็งเปล่งเสียงเหยียนเย็นชาว่าจงเก็บพลังจิตอันน่าขยะแขยงของเจ้าออกไปจากข้าซะ จากกพรรดินีหิมะสามารถแปลงกายได้โดยใช้ทักษะโดยกำเนิดของนางและนาง ก็สามารถฟันฝ่าหายนะต่างๆได้สำเร็จแล้วหากข้าจำไม่ผิดตอนนี้นางคงอยู่ไม่ไกลจากหายนะที่เจ็ด ข้าหวังว่านางจะประสบความสำเร็จ ขณะที่พวกเขาสองคนสนทนาการหัวอี้ห่าวก็เริ่มควบคุมอาวุธวิญญาณประเภทบินได้ได้แล้ว ทักษะเจ็ดสิบคนซึ่งเป็นทักษะประเภทช่วยเหลือก็มีบทบาทที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง เขาสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมในอากาศได้อย่างชัดเจนและตอบสนองได้อย่างแม่นยำด้วยการเปลี่ยนมุมของปีกของเขา เขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่เดียวในการทดสอบเพื่อควบคุมการบินเป็นเส้นตรงหลังจากนั้นเขาจึงเริ่มพยายามบินในอากาศในอีกด้านหนึ่งเซียวเซียวก็ได้ตกลงมาจากอากาศถึงสามครั้งหากไม่ใช่เพราะมีหมาเซียวเทาคอยช่วย นางคงจะแตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้ว แม้แต่เป้ยเปยสีซานสือเจียงหนานหนานและคนอื่นก็สั่นสะท้านด้วยความกลัวเมื่อได้ลองใช้อาวุธยานประเภทบินได้เป็นครั้งแรก แม้ว่าพวกเขาจะมีประสบการณ์แต่ก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความคุ้นเคยกับการใช้งาน แน่นอนว่าคนคนเดียวไม่สามารถเพลิดเพลินกับสิ่งดีๆได้ ในไม่ช้าคนอื่นๆก็สามารถได้รับความช่วยเหลือจากทักษะปานจิตสืบค้นของหัวอี้ฮาว หลังจากการฝึกฝนครึ่งชั่วยามในที่สุดทุกคนก็สามารถบินได้แล้วแน่นอนว่าก่อนจะออกเดินทางพวกเขาได้เข้าสู่สภาวะการทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของพวกเขาจากนั้นจึงเริ่มบินอีกครั้ง เพื่อประโยชน์ในการได้รับความช่วยเหลือจากทักษะปานจิตสืบค้นของหัวอี้ฮาวศิษย์จากลานด้านนอกทั้งหมดจึงรวมตัวกันอยู่ข้างหลังของเขา ขณะที่หวังเยียนก็อยู่เหนือด้านบนพวกเขาส่วนผู้อาวุโสเซียนก็ได้หายตัวไปอีกครั้ง อีมาเซลทาวเป็นผู้นำทั้งเจ็ดคนจากลานด้านในก็ได้เปิดเส้นทางในรูปแบบของตัววีและก็บินตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เต็มที่ สำหรับประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการบินในอากาศคือมันจะไม่ถูกกีดขวางโดยภูมิประเทศและแทนที่ จะใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดเพื่อไปยังเป้าหมาย หัวอี้ห่าวไม่รู้ว่ารุ่นพี่ของเขาสามารถติดตามทิศทางของพวกเขาได้อย่างไร แต่สิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้คือรักษาการเปิดใช้งานทักษะปานจิตสืบค้นเขาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบตัว ในขณะนี้หวังตงและหัวอี้หาวแทบจะรวมร่างกันแล้ว เนื่องจากหวังตงกำลังบินอยู่ใต้เขา พร้อมกับการปีกของอาวุธยานประเภทบินได้ ในทางกลับกันหัวอี้หาวได้ยื่นมือออกไป และก็จับไปที่คอของหวังตง ทันทีที่พวกเขาเริ่มทำเช่นนี้ พวกเขาก็ได้รับคำถามมากมายจากคนอื่นๆ แต่พวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้พูดถึงพลังเห่าตงอย่างเด็ดขาด จึงเป็นผลให้พวกเขาทั้งคู่ปฏิเสธที่จะตอบคำถามของคนอื่นๆ ด้วยพลังเห่าตงที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย ความเร็วในการบินของพวกเขาจึงไม่ด้อยไปกว่าเป้ยเปย สีซานสือ เจียงนานนาน หรือเหอเช่โถมากนัก ซึ่งแตกต่างจากเซียวเซียวที่มีเชือกผูกไว้ที่เอวของนาง ทำให้นางดูเหมือนว่าว ขณะที่นางถูกหมาเซียวเถาดึงไปด้วย คนอื่นๆสามารถมองเห็นแสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นบนร่างกายของหวังตงได้เป็นครั้งคราว จากนั้นแสงสีทองจางๆก็ค่อยไหลออกมาจากร่างกายของเขาไปยังหัวอี้ฮาว พวกเขาสามารถบินได้ทั้งหมด ห้าร้อย ไมล์ในหนึ่งชั่วยาม แต่นี่เป็นขีดจำกัดของพวกเขา เนื่องจากศิษย์จากด้านนอกมีระดับการฝึกฝนค่อนข้างต่ำ แต่หัวอี้หาวระหว่างตรงสามารถยืนหยัดได้โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลย ซึ่งทำให้ศิษย์จากด้านในรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากความล่าช้าก่อนหน้านี้ ท้องฟ้าจึงเริ่มมืดลงแล้ว เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาลงมาจากท้องฟ้าเพื่อพักผ่อน นี่ไม่ดีแน่ เราคงไปไม่ทันเวลา อีกสักพักข้าจะพาพวกเจ้าไปเอง เสียงของผู้อาวุโสเซียนดังขึ้น เมื่อร่างที่ผ่อนคลายของเขาปรากฏขึ้นจากป่าที่อยู่ใกล้ๆ ราวกับว่าเขาล่องลอยไปมาที่นั่น ก่อนจะพูดต่อไปว่า แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทาง ข้ารู้สึกหิวขึ้นมาแล้วสิ พวกเจ้าคงรู้นะว่าต้องทำเช่นไร ผู้อาวุโสเซียนก็เดินไปหาหัวอี้หาวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า จากนั้นตบไหล่เขาด้วยท่าทางที่ค่อนข้างให้กำลังใจ คราวนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องให้ผู้อาวุโสเซียนสั่ง พวกเขาทุกคนเริ่มทำหน้าที่ของตัวเองทันที ในขณะที่พ่อควายอย่างหัวอี้หาวก็ต้องเข้าสู่หน้าที่อีกครั้งก่อนที่เขาจะมีโอกาสฟื้นพลังวิญญาณกลับมา นอกจากพลังเขาตรงแล้ว เหตุผลหลักที่ทำให้เขาระหว่างตรงสามารถยืนหยัดได้นานถึงหนึ่งชั่วยามนานก็มาจาก กระดูกวิญญาณแขนซ้ายทองคำ ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาสามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องตลอดการเดินทาง พวกเขาก็คงจะหมดแรงไปนานแล้ว พวกเขาไม่สามารถหาปลาสำหรับมื้อค่ำได้ เพราะกลิ่นของสัตว์ป่าไม่สามารถติดตามได้ง่ายนัก เมื่อรวมกับผลเบอร์รี่ภูเขาและหน่อไม้สองสามหน่อ พวกเขาก็เพลิดเพลินกับอาหารมื้ออร่อยอีกมื้อหนึ่ง ศิษย์จากร้านนั้นนายพอใจเป็นอย่างมาก พากันชื่นชมหัวอี้หาวอย่างไม่หยุดหย่อนว่า หัวอี้หาวนั้นทำราวกับว่าพวกเขาอยู่ในช่วงพักร้อน พวกเขาใช้เวลาหนึ่งชั่วยามในการทานอาหารมื้อค่ำเสร็จ และใช้เวลาค่อนข้างนานสำหรับทุกๆคนในการฟื้นฟูพลังวิญญาณของพวกเขา ท้องฟ้าเริ่มมืดลงเมื่อถึงช่วงเวลาที่ทุกคนฟื้นตัวเต็มที่ โชคดีที่ดวงดาวทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างไสว สายตาของพวกเขาจึงไม่ถูกบดบังมากนัก หัวอี้หาวเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากความมืดน้อยที่สุดด้วยการมองเห็นที่ชัดเจนที่มาจากเนตรวิญญาณทำให้เขาไม่มีความแตกต่างระหว่างช่วงเวลากลางวันและกลางคืนมากนัก เอานี่มัดมันไว้ที่เอว หวางเยียนพูดออกมา พร้อมส่งเชือกเส้นยาวไปที่หัวอี้หาว ซึ่งปลายเชือกด้านหนึ่งก็มีตัวล็อกแบบพิเศษ เพื่อให้สามารถผูกไว้กับเอวและต้นขาของบุคคลได้ ซึ่งเชือกยาวทั้งหมดกว่า สามสิบ เมตร หัวอี้หาวหยิบเชือกและมัดไว้กับตัวเอง เขารู้แล้วว่าเชือกแบบนี้มีไว้เพื่อใช้ควบคู่ไปกับอาวุธวิญญาณประเภทบินได้ เมื่อมีวิญญาจารย์ที่มีระดับการฝึกฝนต่างกัน การใช้เชือกเช่นนี้จะทำให้วิญญาจารย์ที่มีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่านั้น สามารถนำผู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่ต่ำกว่าไปพร้อมกับพวกเขาได้ เพื่อเพิ่มระยะห่างร่วมกันที่บินโดยคนสองคน ทำให้ทั้งสองสามารถรักษาระยะห่างและความเร็วในการบินได้ดีขึ้น หัวอี้ห่าวไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับเชือก คนอื่นๆก็ได้รับเช่นเดียวกัน รวมทั้งหวังเยียนด้วย เมื่อทุกคนได้รับเชือกครบแล้ว ปลายของพวกมันทั้งหมดก็ถูกส่งไปยังผู้อาวุโสเซียน ผู้อาวุโสเซียนก็กล่าวว่า เด็กน้อย สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำคือ พยายามปกป้องตัวเองให้ดีที่สุด เมื่อเราบินขึ้นไป ทุกคนควรรักษาตำแหน่งบินไปข้างหน้า และเมื่อข้าให้สัญญาณ พวกเจ้าก็ใช้พลังวิญญาณ เพื่อปกป้องไม่ให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจากกระแสลมรอบตัว เข้าใจไหม เข้าใจครับ เข้าใจค่ะ ผู้อาวุโสเซียนกำลังจะเคลื่อนไหวงั้นหรือ จิตใจของหัวอี้หาวสั่นคลอน เออใช่โถ ที่อยู่ข้างหลังของเขาก็ได้พาเขาบินลอยขึ้นไปในอากาศแล้ว ไม่มีใครสามารถเห็นสิ่งที่ผู้อาวุโสเสียนทำได้ แต่อาวุธยานประเภทบินได้นี้หนาเพียงครึ่งเดียวของหัวอี้หาวและเหิงเชโทที่ปรากฏขึ้นบนหลังของเขา เอกสีแดงเข้มคู่หนึ่งก็กางออกอย่างรวดเร็วจนกว้างประมาณสองเมตร ซึ่งถือได้ว่าไม่กว้างจนเกินไป แต่ปลายปีกมีไอพ่นถึงสิบสองตัว เป็นที่ทราบกันดีว่าอาวุธยานประเภทบินได้ทางการทหาร รวมถึงอาวุธยานประเภทบินได้ของหัวอี้หาวและเหอเช่โถนั้น มีไอพ่นเพียงสองตัว นี่เป็นอาวุธยานประเภทบินได้ชนิดไหนกันแน่ ในไม่ช้าหัวอี้หาวก็เข้าใจอย่างรวดเร็วว่า ไอพ่นทั้งสิบสองตัวนี้มีความหมายอย่างไร เมื่อทุกคนอยู่ในตำแหน่งพุ่งไปข้างหน้าอากาศแล้ว เสียงของผู้อาวุโสเซียนก็ดังขึ้นว่า ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ไปกันเถอะ ท่ามกลางเสียงตะโกนของผู้อาวุโสเซียน ไอพ่นทั้งสิบสองตัวบนปีกของเขาก็สว่างไสวไปด้วยแสงสีขาวพร้อมๆกัน หลังจากนั้นหัวอี้หาวก็รู้สึกได้ถึงพลังแข็งแกร่งที่มาจากเอวของเขา เอบนหลังเขาก็ถอยออกเล็กน้อยโดยอัตโนมัติ จากนั้นเขาก็ไม่สามารถเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ชัดเจนอีกต่อไป ในเวลาเดียวกันเสียงหวิดหวิวที่เจาะหูจากกระแสลมรอบตัวก็ได้ส่งผลต่อการได้ยินของเขาในทันที หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีเขาก็พบว่ามันยากจะทนได้ และการพึ่งพาพลังญาณเพื่อปกป้องร่างกายของเขาก็ดูเหมือนจะไม่เพียงพออีกต่อไป ทางด้านหวังตงก็จับขาของหัวอี้หาวจากด้านล่าง แต่เขาก็อยู่ในสภาพที่ไม่ดีมากนักเช่นกัน พลังเห่าตงของพวกเขาไหลเวียนด้วยความเร็วสูงผ่านร่างกายของพวกเขาในขณะที่แสงสีแดงทองที่มาจากแขนซ้ายของเขาก็สั่นไหวไม่หยุดยั้งขณะที่พวกมันปกป้องร่างกายของเขาไว้ หัวอี้หาวไม่กล้าประมาทอีกต่อไป เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธจากกับพระดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตออกมาทันที ซึ่งทำให้ชั้นของผนึกน้ำแข็งเพชรอันเจิดจ้าปกคลุมผิวกายของเขา และนี่คือเกาะจักรพรรดินีน้ำแข็ง แน่นอนว่าแรงกดดันที่ห่อหุ้มเขาก็ลดลงในทันทีที่เขาเปิดใช้งานเกาะจักรพรรดิน้ำแข็ง นอกจากนี้หัวอี้ห่าวยังพยายามปลดปล่อยทักษะจิตสืบค้นเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อม แต่กลับพบว่าเขาไม่สามารถปลดปล่อยทักษะวิญญาณได้ แล้วพึมพำว่านี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นในใจว่าเจ้าเดินทางเร็วเกินไป พลังจิตของเจ้าจึงถูกตัดขาดและก็กระจัดกระจายทันทีที่มันออกมาจากร่างกายของเจ้า เชื่อฟังมากขึ้นอีกนิดและพยายามอย่าทำอะไร มนุษย์ผู้นั้นแข็งแกร่งจริงๆ นอนใหม่น้ำแข็งเทนเมนก็ได้ส่งเสียงเตือนหัวอีหาวในช่วงเวลาที่เหมาะสม ส่วนจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกตก็พูดอย่างไม่ยอมรับว่า หากข้าเป็นคนก่อนเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดี นอนใหม่น้ำแข็งเทนเมนก็เปลี่ยนเสียงทันทีว่านั่นเป็นเพราะปิงปิงของข้ายอดเยี่ยมที่สุด หุบปากไปซะเสียงของจักรพรรดินีน้ำแข็งก็ดังแทรกขึ้น ขณะที่หัวอีหาวใช้เพียงทักษะวิญญาณเพื่อป้องกันตัวเองพลังวิญญาณของเขาก็จะไม่ถูกเผาผลาญมากนักหลังจากเปิดใช้งาน เกาะจักรพรรดิน้ำแข็งมาระยะหนึ่งแล้ว หัวอีหาวก็เปลี่ยนไปใช้โล่วิญญาณระดับสองซึ่งมีความสามารถในการป้องกันดีพอสมควร อย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่มีปัญหาในการปกป้องร่างกายของเขาจากกระแสลมที่พัดกระหน่ำความเร็วระดับสูงสุดที่ผู้อาวุโสเซียนใช้เดินทางนั้นทำให้หัวอีหาวสามารถสัมผัสได้เพียงความมืดมิดเท่านั้นแม้แต่การเงยหน้ามองดวงดาวและดวงจันทร์ก็เป็นไปไม่ได้ เป็นผลให้เขาทำได้เพียงปกป้องตัวเองด้วยพละกำลังทั้งหมดเท่านั้น นี่คือความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสเซียนจริงๆ ไม่ว่าใครก็สามารถอยู่ในสมดุลกลางอากาศได้โดยใช้อาวุธยานประเภทบินได้ และก็ไม่มีแรงต้านอากาศเกิดขึ้นด้วยแต่ผู้อาวุโสเซียนก็สามารถเดินทางด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวด้วยตัวเขาเองพร้อมกับลูกศิษย์จำนวนมากได้สิ่งนี้อธิบายได้โดยใช้คำว่าความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวได้อย่างไร ก่อนหน้านี้พวกเขาเดินทางได้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ไมล์ในระยะเวลาหนึ่งชั่วยาม ดังนั้นหากพวกเขาเดินทางเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามเต็มพวกเขาจะสิ้นสุดที่ระยะทางมากกว่า หนึ่งพัน ไมล์ใช่หรือไม่
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ